สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เวลาออกแล้ว ได้เวลาทำธุระแล้ว อากาศดีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แหม แดด จ้าดีจังเลย บ้านพี่นุ่น บ้านเลขที่สิบสี่ ก็มา มาโลเปิดลูกก็มาโลเปิด พาน้องหมาย่างก่อนจ้ะพี่น้อง เดินไปเดินไปครับ บ้านพี่นุ่น ติดจอดรถตั้งแต่ ปะเกียเดินก็เอิ้นปะเกียเดิน ติดทางจอด สี่โมงแลงพี่น้องแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ร้อนแรงมื้อนี้ อากาศดีสำหรับเรา เราก็ว่าอากาศดีล่ะจ้ะ โอ้เปิ้นสิลูก มา เดินไปลูกเดิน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  กลัวอะไร อ้าวเยี่ยว ทำถนนยังไม่เสร็จเลยจ้า ทำถนนยังไม่เสร็จเลย
Daar kunnen we niet heen, hè? We kunnen niet met de fiets door de HEMA heen. Dat kan niet. Sarah? Kom even naast mijn fiets liggen.
Lopen, lopen. ใกล้จะถึงบ้านแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้ว Bobby, gaan huis. ร้อน มันร้อนลูกมันร้อน ดื่มกินน้ำก่อนนะลูกนะ ร้อนร้อนพี่น้อง <laughs> ร้อนมากเลยสำหรับหมา สำหรับผมแล้วผมร้อนนะครับ เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ตัว ก็ โอ้ย ถึงบ้านแล้ว มันมีปลดที่ให้ก่อนนะเอ๊ะว่ากันดู เขาออกกันแล้ว มา โอ้ย เขามานี่งานว่าเย็นสวงเลยพี่น้องให้พ่อ บ้านเปิดแอร์เนาะ พาเพิ่นไปย่าง ดื่มน้ำก่อนนะคะ Bobby ดื่มน้ำก่อนนะลูก ถึงบ้านแล้วโอเคครับสวัสดีครับ